อาจจะประกอบนะฮะปลา
ค่ะเวทีนะคะด้านล่างเวทีของชมรมผู้เลี้ยงกุ้งอ่าวพังงานะคะวันนี้ตอน สิบโมงครึ่งนะคะเราจะแจกจักรยาน ยี่สิบห้า คันนะคะเราเจอกันตอน สิบโมงครึ่งนะคะคนที่อยู่นอกคิวจะไม่ได้รับแจกคูปองนะคะเราจะแจกให้สำหรับคนที่อยู่ในคิวเท่านั้นนะคะ ใครที่ได้รับคูปองแล้วลูกเก็บไว้ดีๆนะคะ
กุ้งเอา
ของไว้ทีหลังก็ได้ค่ะคูปองใกล้จะหมดแล้วนะคะ
มาไม่อั้นนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน
น้องๆนะคะน้องๆที่เดินผ่านทางนี้ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะ
ดูแล้วก็แสบท้องเหมือนกันนะ
ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งอ่าวพังงาและคูปองนะคะ
ครับเด็กๆสนใจตักปลาก็เข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ
สิบโมงครึ่ง เราเจอกันตรงนี้นะคะเราจะจับรางวัลสิบโมงครึ่งนะ
เรายังมี กระดาษปลาอีกเยอะนะครับ
และสำหรับคิวของกุ้ง
แต่ปลาใกล้จะหมดแล้วนะครับเพราะว่าน้องคนนี้เอาไปคนเดียว
นี้เพื่อชีวิตลงทุนเก้าร้อยกิโลค่ะเพิ่มเป็นห้าร้อยกิโลนะคะครึ่งตันกันเลยทีเดียวนะคะครึ่งตันกันเลยในตัวนะคะ
อย่างนี้นะครับโอ้โห สมาชิกชมรมนี่ มากัน เยอะมากๆนะครับ
กว่าหนึ่งแสนบาทนะคะที่ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งได้เอามาแจกกับ
ทั้งสนับสนุนกุ้งนะครับทั้ง
น้องๆหนูๆในวันนี้นะคะ
มาช่วยนะฮะ
ค่ะ น้องๆนะคะที่เดินผ่านทางนี้ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะให้มาเข้าคิวรับคูปองนะคะรับคูปองเพื่อแจกจักรยาน
อร่อยมากครับกุ้ง
ยี่สิบห้า คันตอน สิบโมงครึ่งนะคะรับคูปอง
เด็กๆนะครับเด็กๆปลาใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวปลาหมดแล้ว
เข้าคิวกันเลยนะคะเราจะแจกตอน สิบโมงครึ่ง
ที่ตักเหลือไม่มีปลาก็ไม่รู้ตักยังไง
ตรงนี้นะคะ
บ้านใครมีปลาเยอะเอามาใส่ใน
อ่าเสื้อขาวเข้าแถวตรงคนตักนะครับ ได้ได้
เพราะครับ
มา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 เคยมาเคย
และวันนี้นะคะของชมรมกุ้งอ่าวพังงาก็มีทั้งกุ้งชุบแป้งทอดนะคะมีไอศกรีม แล้วก็มีน้ำเย็นๆนะคะแจกสำหรับ
ให้ให้ตรงคนตักคนให้ตรงเชียร์คนตรงเชียร์คนเออตรงคนตักตรงคนตุ้ยตุ้งไม่ได้นะไม่ได้ตัก
น้องๆหนูๆ จักรยาน
มาทางนี้อยากมาลองฝีมือ
นะคะ
เสียงเริ่มแหบแล้ว
มีจักรยานถึงยี่สิบห้าคันนะคะ และก็สำหรับคิวทุกกุ้ง
วันนี้เอาขนมมาแจกนะฮะร่วมกัน นี่นะครับน้องๆสนใจนะครับ
วันนี้เราแจกถึงยี่สิบห้าคันนะคะใครที่ยังไม่ได้รับคูปองนะคะให้มารับคูปอง
นะครับ
ที่หน้าเวทีของชมรมผู้เลี้ยงกุ้งอ่าวพังงานะคะ
มีปลาเยอะนะครับ
ถึงยี่สิบห้าคันนะคะ ให้สำหรับน้องเข้าคิว ทีแล้วนะคะคูปองก็จะหมดทันทีน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้คูปองนะให้มาเข้าคิวหน้าเวทีนะคะ
ท่านประธานลงมือเอง
แล้วเราก็จะจับฉลากเดินผ่านทางนี้ได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะให้มารับคูปองเพื่อแจกจักรยานนะคะ
ไม่ยังยังยัง ไม่ควรเรียบร้อยนะ
ผู้ปกครองได้นะครับเด็กๆ
เอาไปเอา
กินกุ้งไม่พอมีจักรยานแจกอีกตั้งสิบห้าคันนะครับ
นะคะท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้รับคูปองนะคะให้มารับคูปองที่หน้าเวทีของชมรมผู้เลี้ยงกุ้งอ่าวพังงาเลยนะคะเราจะแจกจักรยานนะคะยี่สิบห้าคันตอน สิบโมง ครึ่งนะคะ
ไม่ยอมนะไม่ยอม
คูปองเข้าคิวคูปองหน้าเวทีนะคะ หน้าเวทีด้านล่างนะคะ
ที่
ร้อยใบค่ะหนึ่งร้อยใบเข้าไปค่ะ เราเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เรามีแค่ สี่ร้อยใบนะคะ หมดแล้วก็หมดเลยนะคะ หมดแล้วก็หมดเลยนะคะ เรามีเหลือแค่ สี่ร้อยใบเท่านั้นนะ
ถวายพระนะ
ใครที่ไม่เข้าคิวนะคะพี่เจบอกว่าจะไม่แจกนะคะพี่เจ
แม่บอก
พี่เจไปร้อยโลห้าร้อยกิโลค่ะเพิ่มเป็นห้าร้อยกิโลนะคะ
สมาชิกชมรมนี่
ครึ่งตันเลย
เยอะมาก
เลยเลยธรรมดา
แสนบาทนะคะที่ชมรมผู้เลี้ยงกุ้งได้เอามาแจก
สนับสนุนกุ้งนะครับ
ในวันนี้นะคะ